เจริญพรสบายดีออกตนญาติโยมโยมพ่อโยมแม่พ่อลุงแม่ป้าเมื่อทุกคนทุกท่านเมื่อนี้กะ Jobang กะสิ พามารับชมเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศ มีแม่ออกทางสะหวันนะเขตพู้นแหละเพิ่นก็มาปักกฐิน ก็เมื่อเป็นมื้อวันที่สิบสี่ประมาณนี้แหละเนาะ เมื่อวันที่สิบสี่เพิ่นจะได้จัดงานบุญกฐินขึ้น กฐินแล่นเพิ่นว่า ก็ตาม ได้ยินเพิ่น เว้ากันเนาะเพิ่นปรึกษากัน แล้วก็ Jobang ก็สิได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะว่าสิเป็นแนวใดเพิ่นก็เบิ่งสถานที่แหน่แล้วก็จัดแต่งสถานที่เพิ่นก็แบบ มีศรัทธาเพิ่นแหละศรัทธาที่มาถวายกฐินว่าซั่นนะ มื้อเพิ่นมาปักกฐิน Jobang ก็สิได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ Jobang เนาะเพราะไม่ออก Jobang ก็หายหน้าหายตาไป โดนเติบเพราะว่าก็ ติดภารกิจแหน่หน่อยนึงเนาะ ก็ถือโอกาสเวลาว่างๆ Jobang ก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่แหละพอออกไม่ออกก็มาเบิ่งมาชมกันเด้อภาพบรรยากาศ แล้วก็ Jobang ก็สิมาบอกพอออกไม่ออกเลยว่า Jobang นะฮอด หนึ่งพัน คนติดตามแล้วมีแต่ ยังแต่ ชั่วโมงเนาะยังอีกห้าร้อยชั่วโมงก็ถึงจะผ่านกฎของ YouTube ก็ยังอีกหลายขั้นตอนอยู่ ก็ถ้าติดตามรับชมเบิ่งตอนต่อไปนำกันได้เลยตอนนี้ก็สิได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ พ่อแม่ออกที่ได้มาโอมมาลมมา มาปักกฐินแหละมื้อนี้น่ะ เนาะก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันพ่อแม่ออกก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อเป็นวิดีโอเนาะ อ่ะก็ต้องไปเบิ่งไปชมนำกันได้เลย
โตอาจจะพรบ่คือกาย
เดือนเป็นรัก
เอาเดือนสักคนก็ได้
โดยโดย
เป็นวันอาทิตย์
โดย
แม่ย่าใส่
บุญผาป่าบ่
กฐินแหละ
บ่ได้ว่าคนไป
ถวาย เรื่องของน้ำ เป็นโรงหมอเมือง
อืมห้องประธาน
เออทานกับมีทาง
ไปมอบเออ เบอร์โทรเบอร์โทร ว่าไปบางกลาง รถเขาแต่ว่าเจ้าบ่ยาก เจ้า
มีรถกระโดด
เรียนมาแต่งงาน
ใส่ที่จะมาเขียนไป
เอาเวียสมรถ
ที่วัด มาจาก เอาขึ้นกับบ้านนั่นบ่
บ้านชนะเออบ้าน
บ้านขามเนาะ มันคุ้ม เอ๊ะ เช้ามาแล้วฮะไปซุ่มกันบอก
นั่นนะ
เนาะบ้านนึงเนาะ อะไรยังว่าไปซุ่มกันเนาะ
โดยโดย
ประชุมมีแต่เฮาเอาข้อมูลทางของเฮาแล้วก็แล้ว
มันเกี่ยวกับการรับต้อนเพื่อนนี่นะ ทางพุ่น
แล้วก็ว่าข่าวๆส่วนทั้งในการหับตอนนะอันคือประธานว่าพระเขาพระราคาเนาะท่านนี้กระทุ่มข้างนอกกับที่เห็นของกินเอามาส่งทบ
โดย
นะมีแต่ให้เพิ่นลงเพิ่นก่อนแล้วก็ให้พอทานโทรหาอีกมีแต่สิไปเบิ่งสถานที่หั่นแหละ
ขอเบอร์โทรประธาน
เอาเบอร์โทร
ห้าสี่เจ็ดแปดเก้าหก
ที่ข้างนอกก็อยากโทรหาอัน ครับมีเฟซตัวข้างนอกยังคอเฟซประธานยังไปหาข้างนอกคุณสิภาษาลาว อ่าเบิ่งเบิ่ง
สี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดแปด เก้าหกศูนย์หก
เอาอีกวัดคุณ
คุณจริงนะครับ เออไปแล้ว เลือกเลือก เปิดแล้วก็บอกเปิด
เอาเบอร์สบาย
อย่างพูดจะขายจะเป็นหนึ่งก็ได้นะ
มันเต้นไปต่อหลังอีก ต่อเสาเลย ต่อเสาขึ้นไหม
จะสิไปเบิ่งสถานที่
แบบ
ล่มแล้วเลย
นี่ก็ว่าอย่างการมีเท่านั้นแหละนี่ก็คือ
มีทาง
เออ ลูก
ทาง
แต่ละคณะ
มีทางที่จะ
อันของเรามีแค่องค์
นี่
นั่นบอกเป็นนั่นเนาะ โอ้ตัวนี้เป็นพุ่งพุ่นเอาเต็นท์ตรงนี้มาใส่นี้
น้ำลงไม้ก็เอากับพริกแดงใบไม้นะ พริกออกได้ใบใบใบนะตามไป ธรรมดา อันนี้ยากอกยากอก
โอ้ยยากอบคนมีชวนห่วมเลย
ยากอกเป็นไร
มาทาน
เงินจากเมืองฝรั่งเลยมาทาน
เลย
ของ แม่
มุน มุนพระมุนยา
ตอนพระธาตุมาแต่อันเมืองนอกอันบุรณะเลยอยู่วัดใด ฝุ่นวัดในเนาะ ตะแล้วตะแล้วใหม่ ก็ มีตะแล้วเก่าเนาะ
เจ็ดเก้า
แล้วแล้วบ่ตัวอันพระธาตุบุรณะ
ใส่ยังบอกยังบ่ได้
วันนี้สองเอาก่อน
ต้องไปข้างหน้า มันจะได้สูงที่กันแต่ว่าทาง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  ป่าสิบริเวณ ว่าเอาเจตนาใส่ซื่อๆมันสิบ่มีเงินคุด
อ๋อหอยลูกปืน
ไม่ได้ปืนก็ยิ่งเม็ดแต่
ยิงกันด้วยนะ
นี่ลูกลูกอะไร วางวางเอาคุ้มวางนะ
เลย
วางทางวางทาง
เลย
จมเอา ลูกนั่นก็เกยเด้ออยู่วาง
เลย
วางว่า
โอ้
สาว
ไปว่ายิงกันเนาะ
ระเบิดมาเลย บ่แตกบ่แตกสองลูกกันเลยตูดเอาเขาสิแจก แจกแล้วก็ให้พระธาตุอยู่คือเก่าเด้อ จับบ่ถือ ไปทำไม ทำไมไปทำไม สาธุ มาแจกก็สิมาสร้างกุฏิอัน
เออมากองก้นแล้วไปอยากสร้างภาพเพิ่นมากองก้นอยู่
อัน อันอบรมอยู่อัน อันนี้ก็สิมาสร้างมันมีปลังเพิ่นแล้วเพิ่นเห็นอยู่เมืองไทยแล้วเพิ่นว่า
มันไก่ๆเห็นเบิดแล้ว โอ้
อัน มันมีห้องน้ำติดเลยมันแกเดินจงกรมอยู่กับ
เอาแจ้ง
อ้อมกุฏิเลยเพิ่นว่ามีแบกเพิ่นว่า บ่ต้องไปเดินเดินบนไก่เพิ่นว่า เดินอ้อมกุฏิตัวเอง
อยู่บ่ฮอดท่านเนาะ
ก็บุญเพิ่นคือว่าแหละบุญเพิ่นยากนำ เพิ่นเป็นพญาติเก่าเพิ่น ไป
ส่งไป
ร้านไปอยู่
ผู้ไกลแล้วมาหาเนี่ย
เป็นวิดีโอเลยได้ยาเอ้ย
ผู้ไกลหั่นแหละ
โอ้ยเราก็อยู่ทั้งคู่ ใจเจ้า
งานนี้
ก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่
หกสิบเจ็ดเด้นี่เนาะ
เจ็ดโอ้ย แปดสิเบิ้งแปดสิบหก
บ่
เจ็ดสิบหก
เพิ่นบอกเขาว่า
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบหกเลขเจ็ดเลขห
เออก เนาะ
โอ้ยเนียนเนาะเช้าหานี่
จาน
เจ้าหาเดือนสาม
เดือนสามนี่เจ็ดสิบหก
ตลาดเพิ่นมาแต่กรุงเทพนะ
นี่
ปีหนึง
เพิ่นก็ไปอยู่ก็ไปค้าไปขายเพิ่นก็มีเงินมีคำนางหลานะ บัดนี้แหละเพิ่นเป็นอัน
เนี่ยก็เป็นธรรมชาติ
ก้อนเนื้องอกแต่เพิ่นเลยอยากมา
เพิ่นเล็ก
ผ่าอยู่บ้าน
เสีย
ทาทาสีคำสีขาว ตะกี้กับมันค่อยลอยอยู่ทาต่างๆอยู่ ให้เขาแดประทาน เขาจะขอใบไม้ใบโพใบให้ ลูกหลานนะ อยู่ดีมีแห้งเอ้ยช่วยอยู่ดีมีแห้งก็โชคดีแล้วควร แต่นั่นก่อนเพิ่นอุทานพน้อยไปเยี่ยนอยู่ไก่โพดอยู่วังเวียงพุ่นพน้อยกับไข่พร้อม บ่มีคนเงินหนดค้ำได้ปู่เอ้ยไม่ได้ก็แล้วแต่ปู่เด้อสิเมตตา กลางคืนมากับวันนี่ ไอ้บันตะเลวคุณว่า
ถือไว้เนี่ย
โอ้ยไปเร็ว เดินอยู่สองตัวซื้ออยู่เวียงพุ่นตะกี้นะ แม่ขายอยู่เวียงพุ่นพอดีบังเอิญว่า แม่จะสั่งบ่ทัน ยังบ่ทันน้ำเขาฝากน้ำเขาเลยเขาบ่ซื้อให้ว่า ตะกี้มันบ่มีโทรศัพท์ละโซ่
ดู เนาะลากลับ
ทำทำสู้
นั่นขอลากลับ
ขอลาครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เออ
ขอบใจ เออโทรหา นี่ ได้เปิด รถรถนี่สองคันบอก
ตอนนี้ก็คลิปก็ได้จบแล้วเนาะพ่อออกแม่ออกแค่ Jobang ก็ต้องขอขอบมกขอบเจอพ่อออกแม่ออกที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ Jobang แต่ต้นจนจบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Jobang หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังแห่งจิตแห่งเจอให้ Jobang เนาะ Jobang ก็จะได้มีแห่งกำลังเจอเฮ็ดคลิปเอามาให้พ่อออกแม่ออกได้เบิ่งได้ชมนำกันก็ Jobang ก็ต้องขอขอบมกขอบเจอพ่อออกแม่ออก ที่อยู่ทางต่างประเทศบ่ที่อยู่ทางลาวหรือว่าทางไทยเนาะ ก็หมดทุกคนทุกท่านนั่นแหละ Jobang ก็ต้องขอขอบมกขอบเจอที่ เพื่อกำลังเจอ Jobang ตลอดมาเนาะ Jobang ก็ถ้ามีพ่อออกแม่ออกคอยเบิ่งคอยเพื่อกำลังเจอ Jobang ก็มีมีฮอดมื้อนี้เนาะก็ต้องขอขอบมกขอบเจออยู่ดีมีแหงทุกคนทุกท่านพ่อออกแม่ออก เจริญในหน้าที่การงานเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญในหน้าที่การงาน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองตนญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญเจริญในหน้าที่การงานสาธุ